สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมาตามต่อแนวทางความฝันของคุณยายหนุ่มครับงวดของวันที่1กุมภาพันธ์67ครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาฟังแนวทางโค้งสุดท้ายของคุณยายด้วยกันครับว่าในโค้งสุดท้ายนี้คุณยายหนุ่มฝันว่ายังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ คุณยายก็นั่งอยู่ครับ ยายสวัสดีคร
สวัสัดีจ้าสวัสดีจ้า
บ ครับ ยายกินข้าวกินปลาหรือยังครับ
กินแล้ว
อ๋อได้ยังกินล่ะครับคุณยายมื้อนี้
โอ้ยแกงผักขี้เหล็ก <laughs> เออ
แกงขี้เหล็ก แกงเองบ่ครับคุณยาย
แกงเอง
อืมครับครับแซ่บบ่ครับคุณยาย
กับพ่อกินแหละเนอกแกงมันนอก
ครับครับ
<laughs>
อืม มื้อนี้ผมมาตามต่อโค้งสุดท้ายของคุณยายหนุ่มครับสำหรับคลิปแรกผมก็ได้ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งไปแล้วเนาะครับคุณยาย
แม่นอยู่
ครับ คือโค้งสุดท้ายนี่ตอนนี้เลขก็ใกล้สิออกแล้วเนาะคุณยายครับครับ
นี่
คุณยายได้ฝันอีหยังบ่ครับโค้งสุดท้ายนี่
ยายผันอยู่ได้2-3 มื้อผ่านมาแล้วล่ะ
อ๋อครับครับ เดี๋ยวให้คุณยายเว้าสู่ FC ฟังเนาะครับว่าคุณยายฝันว่าจังไดครับในโค้งสุดท้ายนี่ครับ
จ้า
คุณยายเริ่มเว้าเลยก็ได้ครับฝันว่าจังไดครับผม
อันยายกับผันว่ายายได้ไปวัด กะ อันได้ไปกราบพญานาคในนาวัดนั่นล่ะ
ครับ ครับ
บัดนี้กราบแล้วก็ลุกขึ้นก็เลยว่าโอ้ยจะมัน อันหัวเพิ่นงามเนาะมาเท่านี้คือมีสีใสกว่าเก่ายายวางซี่
ครับ
ยายก็เลยไปลูบลูบลูบวางงอนงอนต่อหัวเพิ่นนั่นล่ะ ยายก็เลยเห็นเลขเห็นเลขในหัวพญานาค
ครับ
เลขสามโต้ในหัวพญานาคแดงจึงคืงอยู่
อืม
ยายเห็นแล้วยายก็เลยเขียนไว้เลยในอันนั้นพันได้แล้วมาหอนเฮือนยายกับพันเศร้าพัน เสดิดขึ้นยายกับ ลูกเมื่อขึ้นยายก็มาเขียนไว้เลยย่านมันลืม
ครับ
เออ
อืม
ก็เท่านั้นล่ะก็หูเมื่อเท่านั้นล่ะก็พันเท่านั้นล่ะ
ไอ้เลขอีหยังครับคุณยาย
เลขกัน คุณยายเขียนไว้อยู่มัน595
595
เออยายเห็นในหัวพญานาคนั่น
ครับครับ
595
อืม คุณยายกับฝันส่ำนี้บ่ครับ
กับมีอยู่พักหนึ่งกับสองคืนซ้อนมาแล้วล่ะก็มาผันอีกต่อกันล่ะ
ครับครับ
หักสองสามคืนแล้วล่ะก็ผันคือกันล่ะสองคืนผ่านแล้ว
ฝันต่อกัน
ผันต่อกันอีก
ครับ
ยายผันว่าพระ เอาป้ามาให้ยาย บักหลายหนึ่งป้ากับป้าหลายโผด
ครับ
มีแต่ป้าขาวแม่จังสี่จังสี่
อืม
ยายก็เลยว่าตัวนี้กับว่าได้ตัวเลขดอกยายก็เลยตีเอานะ
ครับครับ
ยายตีเอามันเป็นเลข ตีว่า มันเป็นเลขอัน185ยายตีเอานะพันว่าพระเอาป้ามาให้นั่น
ครับ
เออ
คือตัวนี้เนาะที่คุณยายผมเขียนไว้ให้
คือตัวนี้ล่ะ ยายตีเอาเองยายดอกนี่
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ตัวเลข ครับ ตัวนี้เนาะครับคุณยาย ครับ สิมี595กับ185
มีเท่านั้นล่ะสองขุมเท่านั้นล่ะมันหนึ่งพันคนละเทื่อดอก
ครับครับ อืม ครับฝันสองคืนติดเลยแม่นบ่ครับคุณยาย
ฝันสองคืนติดกันเลย
อืมครับครับ ก็ถือว่าเป็นฝันดีเนาะครับคุณยายครับ ฝันที่ว่าคุณยายเห็นเลขนี่คุณยาย จดไว้เลยบ่ครับ
จดไว้เลยย่านมันลืม
แล้วก็มาให้ผมหลอกให้เนาะ
มาให้อันลอกให้นี่
ครับ
ยายเขียนเลขคือยายเขียนบ่ดีก็เลยให้ลอกให้
ครับครับอืมก็เลขก็งามอยู่เด้เนาะครับคุณยาย
ก็เขียนไว้ทั้งสองอย่างนั่นล่ะทั้งสองผันนั่นล่ะยายผันต่อกันนั่น
ครับ คือท่านผู้ชมครับในรอบนี้ครับคุณยายฝันนี่ฝันได้เลขเลยครับ คือตัวของคุณยายนะครับมาฝันเห็น ตัวของตะของไปทำบุญครับแล้วก็ได้ไปกราบพญานาคแล้วก็เห็นเลขอยู่ตรงหัวพญานาคเนาะครับคุณยาย
แมน
พญานาคนี่คือเป็นรูปปั้น
รูปปั้นเพิ่นปั้นใส่หน้าวัดไว้นะ
ครับ สถานที่ตรงนี้นี่คุณยายฝันเห็นนี่สองรอบแล้วนะครับ
สองรอบนี่รอบที่สอง
เนาะครับรอบนั้นเลขก็ออกคือกัน
เลขนั่นเลขก็ออกคือกัน
ครับครับ รอบนี้ฝันว่าตะของไปทำบุญที่วัดแล้วก็ได้ไปก้มกราบพญานาคที่ว่ารูปปั้นพญานาคอยู่หน้าวัด
แมน
ครับในช่วงที่ก้มกราบ แล้วก็ กำลังสิลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาแล้ว
แล้วก็เห็นเลขอยู่ตรง
ก็เลยยายของมมึงโอ้ขอบายเบิ่งหัวเพิ่นหัวเพิ่นงาม
หัว ครับครับ
ยายก็ลูบไปลูบมายายเพิ่นไปเห็นเลขในหัวเพิ่น ในหัวพญานาคนั่น
อืม 595
595
แดงจึงครึ่งแม่นบ่ครับ
แดงจึงคืงอยู่ในหัวพญานาคนั่น
อืมครับครับแล้วก็มาฝันคืนหลังอีก
มาผันขึ้นหลังอีกก็ผันว่าพาอัปป้ามาให้ยายหลายแห้งโพด
ครับ
พาก็หูจักกันอยู่ดอกพาผู้นั้นนั่น
ครับ
เพิ่นเอาป้ามาให้
ยายก็จับเอา
ยายเอามาถอกก้องใส่กระดงใส่กระสังเต็มก้องเอเล่อยู่
ครับ
ก็ยายเอาเพิ่นเอามาให้ยายนั่นเพิ่นก็บ่ได้อยู่เหิงดอก
ครับ
เอาป้ามาผากไม่ออกเพิ่นว่าก็ยายก็หาบเอาป้านะเพิ่น แล้วเรียบร้อยเพิ่นก็กลับเอง
พระรูปนี้เป็นผู้ใดครับคุณยาย
พระรูปนี้พามาตั้งแต่ภาคใต้เพิ่นมาเคยมาจำพรรษาอยู่บ้านยายนี่ล่ะ
ตอนนี้เพิ่นกลับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กลับไปอยู่ภาคใต้
อ๋อมาจากทางภาคใต้
เพิ่นอยู่ภาคใต้เพิ่น
ครับครับ อืมคุณยายว่าในโค้งสุดท้ายนี่คุณยายถือว่าฝันดีบ่ครับ ฝันแบบนี้
ยายก็ว่าฝันดีอยู่
เพราะว่าฝันแรกเฮาได้เลขฝันที่สองมาก็
ฝันได้
มีพระเอาปลามาให้เฮา
พระอาป้ามาให้
ครับให้หลายแฮงเนาะคุณยายเนาะ
หลายแห้ง
หรือว่าคุณยายหนุ่มสิมีโชคมีลาภบ่ครับ
ก็บ่ฮู้คือกัน
อืมครับครับ
ก็บ่เคยฝันเนาะกำลังฝันนั่นน่ะ
ครับ เรามาฝันเห็น พญานาค เนาะคุณยายเนาะแต่เป็นรูปปั้นแต่เป็นรูปปั้น
ฝันพญานาค แต่เป็นรูปปั้น
ครับในรอบนี้ครับ
ในรอบนี้
ครับ หรือว่า เพิ่นสิให้โชคให้ลาภคุณยายอีก
ก็บ่ฮู้ย้านเพิ่นให้โชคให้ลาภก็บ่จักเพิ่นก็สิให้โชคตัวจังบันดาลให้เห็นเลขเนาะ
ก็บ่รู้เนาะ ครับครับก็เพิ่นมาโปรดมาผายเฮาอีก
ย้านหาเพื่อมาโผดมาผายก็บ่ฮู้นำแล้วตัวนั้น
ครับครับ
แต่ยายก็เห็นแดงจึงคืงสามโต้คงยงอยู่เลย
ครับกระดาษที่คุณยายจดไว้ให้ท่านผู้ชมเบิ่งหน่อยครับ
จักมัน
ที่คุณยายให้ผมเบิ่งเมื่อกี้เนาะครับแล้วผมก็มาลอกใส่ไว้ให้
แม่นอยู่ อยู่บ่ไหนบุล่ะ หาก็หายากจะได้ล่ะ
ลืมแล้ว
<laughs> มันหลายใบบ่ได้จีกออกแล้วมันหาบ่เห็นง่าย
ครับ ลองเบิ่งครับมีตัวเลขอื่นอีกบ่ที่คุณยายจดไว้นะครับ เออนั่นแหละครับคุณยาย
นี่ยายจดไว้อยู่นี่
เออ ตัวนี้ นี่ครับท่านผู้ชม อันนี้คือตัวที่คุณยายหนุ่ม
นี่ตัวนี้ยายก็จดไว้คือกัน
เนี่ยมันตรงกันบ่คุณยายที่คุณยายให้ผมก็สิ ตัวนี้เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
595เออแม่นตรงกันอยู่ครับคุณยายแล้วก็185ครับที่คุณยายให้ผมหลอกลงให้เนาะ
เออ เออ ก็แม่นอยู่
ครับครับคุณหลายมือคุณยายก็สิลืมติเนาะ
ลืมตีมันหลายมือก็สิได้เขียนไว้นั่น
ครับครับ
เออ
โอเคครับก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะครับคุณยาย
มีประมาณซ้ำนี่ละ
ครับครับท่านผู้ชมครับ แนวทางความฝันของคุณยายหนุ่มครับงวดของวันที่1กุมภาพันธ์67ครับเป็นโค้งสุดท้ายของคุณยายครับท่านผู้ชมครับถ้าใครชอบตัวเลขของคุณยายก็แคปหน้าจอเก็บไว้ครับแล้วก็ลองนำไปประกอบการเสี่ยงโชคดูครับคุณยายถือว่าฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมในรอบนี้ก็ฝันเห็นตัวเลขครับ สีแดงครับสีแดงจึงคืงเลยเนาะยายเนาะ
แม่น
ครับอยู่บนหัวพญานาคครับท่านผู้ชมก็คือ595ครับท่านผู้ชมครับสลับเลข9ก็ให้ระวังเลข6ไว้เช่นเดิมครับท่านผู้ชมครับแล้วก็มาฝันเห็นพระครับ เอาปลามาให้ครับเยอะแยะไปหมดครับ คุณยายหนุ่มตีตัวเลขให้ก็คือ185ครับท่านผู้ชม ครับพระรูปนี้ก็คือเคยมาอยู่ที่หมู่บ้านของคุณยายหนุ่มครับมาจำพรรษาอยู่ที่นี่เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ครับคุณยายเชื่อว่าฝันทั้งสองฝันนี้ในโค้งสุดท้ายนี้น่าจะเป็นฝันที่ดีครับท่านผู้ชม ครับโอเคครับก็มีแค่นี้ครับแนวทางความฝันของคุณยายครับผมก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆครับที่มาเล่าแนวทางให้ฟังแล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีเฮงรวยๆครับคุณยายครับอวยพรให้ลูกหลานหน่อยครับ
สาธุให้เฮงๆรวยๆให้มีโชคเด้อให้โชคใหญ่สามโตเด้อ
สาธุครับ
ให้ร่ำให้รวย สู่ผู้สู่คน
ครับ
ยายก็คนจนล่ะได้อาศัย